หลังที่ 5ครับผม เฮ้ย ฟึบ เอา ตั๋วเจ้าของอีกบ่ บ่ตั๋วครับผม มาแล้ว แต้มแรกแหกหมาน มาเด้อขวัญเอ้ย ต้องมีล่ะนะ บักใหญ่ๆ จักตูน ฟ้าวมาหลายแล้วเฮา มันหมานเด้อปู่เด้อ หนักครับผม หนัก หนัก ไอ้ มันต้องรุ่นนี้
ตุ้มอีสานตอนเช้าๆ ครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ ช่องอีสานเขียว พาพี่น้องมายามปลาไหลครับ ตอนใส่กับบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง ฟ้าย่างแฮงเลยเมื่อวาน
แต่มื้อนี้ก็จะเป็นคลองครับผม ใส่น้ำคลอง ลองเบิ่งครับ มันมีปลาไหลบ่ ไปน้ำสระบ่กล้าไปครับ ย่านทางมันเละเมื่อวานนี่ ฟ้าย่างแฮงเลยพี่น้อง ก็คลองนี่เอามาใส่เบ็ดแล้วครับนี่ ยาวเติบเกือบกิโลหนึ่งพุ้นละคลองนี่ จั่งค่อยไปแยกกัน ก็ลงไป 12 หลังครับ เหยื่อเก่าเหยื่อเดิมเฮา ไส้เดือนครับผม กับดินจอมปลวกกับไข่ไก่ครับ ไป บ่สัญญาบาทไร มึงปลาลูกคอกพี่น้อง ยุบยุบยุบเลยหมู่พวกนี้ เอาจุ่มไว้นี่สองหลังครับ เอาหลังนี้ก่อน เอาคิวตุ้มก็ฮอดเดือนสิงหาแล้วครับ ประมาณต้นเดือนแล้วพี่น้อง ช่วงนี้คิวสิยาวครับ เพราะว่ามันหน้าฝน บุย หมู่บ้านก็ใส่ฟ้าวบ่ได้แต่งหยังเลยพี่น้อง ย่านฟ้า โอ้ บ่ถือครับผม เอาไปหลังสองครับ น้ำคลองบ่คือแล้วบัด ไปหลังสองครับ ปลาหกปะนี่ ไปใส่เป็นเปียน ห้าคนก็บอกไปใส่เป็นเปียน มันก็บ่ถืออีกครับ หลังสอง คันถือตัวใหญ่เด้อพี่น้อง เบิ่ง ยุบยุบอยู่ หลังสามครับผม แล้วของเฮาหกเติบ เนี่ย โอ้ย ยับขวางทาง เดี๋ยวเอารถออกจากทางมันก่อนพี่น้อง ไปหลังที่สามครับผม บ่มีหรือว่าปลาไหล บ่ได้จักขัวเนี่ยบ่ ตุ่มห่อ บ่ขี้ลายปานนั้นนะ จึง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  หลังที่สามก็เงียบครับ ปลาแต่ละมีปลาไหลก็ได้พี่น้อง ไหม ปลาปลาเกษตรไหม พื้นที่มันยาวครับ พุ้นน่ะ ไปหลังที่สี่ครับ ยังบ่ทันมีหยังจักตัวเลยเฮา จึ๊บ ใส่ก็ใส่ฟ้าวๆ ซั่นแหล้ว เงียบกิ๊บ ไป หลังที่ 5 ครับผม เฮ้ย ฟึบ เอา ตัวเจ้าของอีกบ่ บ่ตัวครับผม มาแล้ว แต้มแรกแหกหมาน มาเด้อขวัญเอ้ย ตัวใหญ่อยู่ โอ้ กบ กบเต้นลงน้ำพี่น้อง ไปครับ อีกหลายหลังอยู่เฮา 12 หลังพุ้นเนาะ หลังที่ 6 ครับ โอ้ย จั่นก็หลายอีหลีพี่น้อง บ่ได้ไข่เลยปลานี่ ใส่เบิดปีเบิดชาติแล้ว ตัวได้ปวดไข่เรียบร้อยครับ เออ ไปจั่งซั่นบัดนี้ อะไรไงดิ แมบ มิดซีดี เออ ทางพุ่นล่ะสิคือกว่าได้พี่น้อง ไปผม เหลืออีกหกหลัง หลังหนึ่งอยู่นี่ ต้องมีล่ะนะ บักใหญ่ๆ จักตัวนี่ ฟ้าวมาหลายแล้วเฮา มันมาเด้อปู่เด้อ หนักครับผม หนัก หนัก ไอ้ มันต้องรุ่นนี้ ตุ้มอีสานเขียวอะ ต้องรุ่นนี้เท่านั้น พูดอะ เจ้าจอด ไปครับ มาแล้ว ได้ขัวแล้วเฮาบัดนี้ ที่ 8 ครับผม กระจันเพิ่นน่ะพี่น้อง ครบบ่บ่ตุ่มเฮา ใส่น้ำคลองจำหม่องบ่ค่อยได้ครับ บ่ครบก็กลับคืนใหม่แล้ว เอาได้ละ ลูกพ่อ เงียบกิ๊บ บ่หมานครับหลังนี่ 2 4 6 8 หลังที่ 9 ครับผม โอ้ ขาดทุนเลยมื้อนี้ น้ำใสแตงแลง โอ้ บ่มีครับผม ขี้ไล่แล้ววะ มื้อนี้ หลังที่ 10 ครับผม ยังอยู่สองตัวอยู่ แต่ละตัวครับ ฮะ ความหวังของหมู่บ้าน อีกสามหลังเถอะ โอ้ มีดันครับผม มันมีลุ้นแล้วแบบนี้ โอ้ มีลุ้นอีหลี ว่าแล้วตัว ควางอ่ะ มันตัวใหญ่ครับผม คันถืกอะ ได้หน่อยๆ แต่คุ้มครับ ไปครับผม สองหลังสุดท้ายเฮา หลังที่ 11 ครับผม หว่านใส่ฟ้าวครับเด้อพี่น้อง ฟ้า โอ้ ฟ้าแฮงครับ ระวังดีเด้อพี่น้องเด้อ คันฟ้าเหลี่ยม อย่าไปอยู่นำท่งนำท่าเด้อ อำเภอปะทายนี่ก็เจอไปสี่แล้วครับ ไปอาลาดสาม สาหัสผู้หนึ่ง ฟ้าแฮงครับ หลังนี้ก็เงียบครับผม บ่ถือ หลังสุดท้ายครับผม โอ้ย บ่จวดเลยเฮาคลิปเนี่ย เอา มันประเด็ดคืออยู่น้ำสระครับผม คว้างนี่ปลาไหลมันบ่อยู่ หลังสุดท้ายก็มิดซีรี เอาไปสรุปแต้มเฮาครับ บุ้ยบอกเพิ่นได้หลาย สรุปยอดครับผมได้3หลอดบ่แม่นหลอดเด้ตัวใหญ่อยู่ นี่ ของแท้ ใส่หลังนี่หรอหลังนี้งามกว่า นี่ครับผมของแท้ ตัวนี้ก็ประมาณ3-4-5 ขีดแล้วเนาะ ขวมเด้ขุมบ่ทันเด้ อ่อนอีเลี่ยเท่าล่ะ มันบ่ยอมเอาหัวลงเลยป่ะ บุบ อ๋อ เอาเหยื่อก็ใส่ผ้าจังซี่เด้อพี่น้อง นี่ใส่ผ้าห่อไว้ครับ เดี๋ยวมันกินได้ จุ่มๆแล้วย้อนลงไปเลยจังซี่3ตัวสวยๆครับผมก็สิโลกว่าหรอกครับ3ตัว ประมาณตัวใหญ่ ตุ่มนี่ฟังละ16เซนนะครับสูง44เพียงต้องเฮ็ดสูงส่ำนี้ว่าติ ลัง กะลังส่วนมากเนี่ยมันสูงแค่44ครับ คันเลื่อยนี่ไปมันหาลังใส่บ่ได้เนาะผมต้องส่งเป็นจำนวนหลายครับ คิวตอนนี้ก็ประมาณ400หลังแล้วครับเฮ็ดบ่ทันเด้อพี่น้อง ก็จองไว้ครับผมบ่ได้อยากได้ ไปคลิปนี้ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกการติดตาม ช่องอีสานเขียวคือเก่า ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม ช่วงนี้ก็ค่าแต่ฝนมันไปไกลบ่ได้ครับย่านทางมันเละ ไปผมคลิปนี้ขอลาไปก่อน ก็คำว่า สวัสดีครับผม พอ